ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Teenews เช่นเคยนะคะ เจอกันนะคะก็มีข่าวมาอัปเดตให้กับทุกท่านฟังไม่ว่าจะเป็นข่าวเยียวยานะคะ ข่าวประกันสังคมต่างๆ ข่าวประชารัฐนะคะวันนี้มาเตือนกันนะคะ ใครนะคะที่อยู่ในกลุ่มประกันสังคมม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า ม สี่สิบนะคะยังไม่ได้รับเงินเยียวยานะคะ ไปเช็คสิทธิ์แล้วไม่พบว่าได้รับสิทธิ์ต้องรีบยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะเพราะเหลือเพียงแค่เจ็ดวันแล้วเท่านั้นเรามาอัปเดตมาตรการเยียวยาประกันสังคมกันนะคะ ทั้งมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มค่ะ ก็จะมีกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา อยุธยา กาญจนบุรี สมุทรสงคราม สุพรรณบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ราชบุรี อ่างทอง นครนายก ปราจีนบุรี ลพบุรี ระยอง สิงห์บุรี สระบุรี นครราชสีมา เพชรบูรณ์ และตาก ที่ตรวจสอบสิทธิ์ทางเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม และพบว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ให้รีบทำการยื่นแบบคำขอทบทวนสิทธิ์ โครงการเยียวยา ซึ่งมีเวลาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสี่ โดยนางสาวลดาแซ่ลีนะคะ โฆษกสำนักงานประกันสังคม ก็ได้กล่าวว่านะคะ ทุกวันนี้เนี่ยประกันตนเนี่ยยังจ่ายไม่หมดเลยนะคะ เพราะว่ามีทบทวนสิทธิ์ก็ต้องเอากลุ่มทบทวนสิทธิ์มาประชุม เมื่อประชุมแล้วคนที่ได้สิทธิ์ก็ต้องจ่ายให้อีก โดยประกันสังคมจะจ่ายเงินให้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสี่ แต่เปิดให้ยื่นแบบขอทบทวนสิทธิ์โครงการเยียวยาโดยมีเวลาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสี่ นี้แล้วนะคะ โดยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่มีคุณสมบัตินะคะที่จะที่จะสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นะคะ จะต้องเป็นคนที่มีสัญชาติไทย ประกอบอาชีพหรือพักอาศัยอยู่ในจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มใน ยี่สิบเก้า จังหวัดใน เก้า ประเภทกิจการนะคะค่ะและที่สำคัญนะคะ การยื่นขอทบทวนสิทธิ์นะคะ อย่าลืมระบุหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะคะ โดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนนะคะ หนึ่งห้าศูนย์หก ให้บริการไม่เว้นวันหยุดราชการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เอาละค่ะ ใครนะคะที่ยังไม่ได้รับการทบทวนสิทธิ์นะคะ ก็รีบไปทบทวนนะคะ เหลือเพียงอีกไม่กี่วันนี้แล้วเท่านั้น สามสิบเอ็ด ตุลาเขาก็จะปิดรับแล้วนะคะค่ะ ใครมีข้อคิดเห็นนะคะ ในเรื่องของการเยียวยานี้อย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลย ขอบคุณเนื้อหาข่าวในคลิปนี้จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฐานเศรษฐกิจ ดอท คอม ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ทีมีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะแน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะช่วงนี้ออนไลน์กำลังมาแต่ถ้าใครนะคะสนใจแต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะเพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆทีมีคอร์สเรียนพิเศษนะคะซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะจากราคาปกติ ห้าพันแปดร้อย บาทเหลือเพียง เก้าสิบแปด บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะสามารถทักทีได้ตาม ไอ ดี ไลน์ นี้เลยนะคะฝากด้วยค่ะ
เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ